ต้องจัดเตรียมนะถามว่าทำไมต้องมีอย่างนี้ก็มันเป็นประเพณีมันต้องมีอย่างนี้นะครับถ้าไม่มีไม่ได้เทียนก็ดึงร้อยร้อยร้อยคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ขออรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆเนาะ นี่นะครับนี่ก็คือเป็นพิธีนะครับของเจ้าของบ้านเนาะ ที่กำลังจะ ต้องเรียกว่าอะไรอะเอาผ้าเอาอะไรเข้าไปแล้วก็อาศัยอยู่นะครับ ซึ่งต่างจาก ที่ประเทศไทยเนาะ ก็คือ นิมนต์พระมาทำบุญบ้าน ก็แทบอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าเป็นภาคเหนือก็มีอยู่นะภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบ ไทยเนี่ยเท่าที่เห็นก็ มีไม่แทบจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ก็คือทำบุญแล้วก็ถวายเพลพระอะไรเงี้ยให้พระมาสวด อ่าเป็น ให้เป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าที่เชียงตุงเนี่ยมันก็ลองสังเกตดูนะ ที่ไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะมีหมากปู้คือดอกไม้ดอกไม้อะไรน้ำเต้าที่ใดทั้งหลายที่จะเอาไป วางไว้ที่แท่นองค์พระครับ แล้วก็จะมีไอเนี้ยเป็นพานเล็กๆตรงเนี้ยมันจะมีน้ำมีข้าวเงี้ยเอาไว้ถวายองค์พระทุกๆวันนะครับก็จะมีการ ตักบาตรทุกวันให้แก่พระพุทธรูปที่ ตรงข้างในนู้นนะครับตรงในนู้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีมีดอยู่ไอ้มีดเนี่ยมันก็เหมือนว่าประมาณว่า เอาไว้ป้องกันสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายครับ แล้วก็ตอนนี้ คือข้างในนี้ ไม่ให้ใครเข้าไปนะครับ คือขึ้นไปไม่ได้นะครับเจอปรับปัจจัยเลยนะครับเพราะว่าต้องให้เจ้าของบ้านขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นญาติเป็นอะไรกันนะเป็นมัคคนายกเป็นอะไรก็ขึ้นไม่ได้ อันนี้ก็คือเจ้าของบ้านนะครับก็มีการปูเสื่อแล้วก็ทีนี้มันจะมีข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกกับเทียนนะครับข้าวเปลือกตรงนี้เราให้เราจับ นะฮะ จับขึ้นมาจับเข้ามาคล้ายๆเรียกขวัญนะครับคล้ายๆเรียกขวัญ ก็มันก็คือเป็นการใช้แทนเรียกขวัญเลยนะครับ ออกมาได้เท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้นะฮะอันนี้เป็นพ่อเฒ่าเนาะ <laughs> ญาติเจ้าของบ้านนะเป็นเป็นปู่เนาะ ครับเขาก็จะอธิษฐานแล้วก็จับเอาข้าวเปลือกนะครับ คือเขาจะจับเนี่ยจะเอา ถ้าเป็นการเรียกขวัญจริงเนี่ยก็จะมีอยู่ หกคู่ สิบสองเม็ดนั่นเองครับหกคู่แปดคู่สิบเนี่ยไม่เอานะครับเอาสิบสองนะครับ สิบหกก็แทบจะไม่เอานะครับหลักๆก็เอาแค่หกแปด สิบสองอย่างนี้นะครับถ้ามันเป็นเก้าเป็นอ่าสิบเอ็ดสิบสามอะไรอย่างเงี้ยไม่ผ่านนะครับห้าอย่างเงี้ยไม่ผ่าน ต้องให้เป็นคู่นะครับคู่หกคู่แปดคู่สิบสองอย่างนี้นะครับ นะ นี่ก็เป็นป้ายเป็นอะไรแล้วก็ตรงนี้สังเกตดูไหม จะมีแบงค์ห้าพันนะครับแบงค์พันแล้วก็มีเหรียญก็คือเงินเก่าอ่ะเป็นเงินนะครับ
ถือ เออเมียนเดียเมียนเดียเมียนเดีย
ตัวหนึ่ง
เอาใส่ขันนะใส่ขันนะหลงมากินหมดใส่นะ เอาใส่ขันนะ ใส่ขันนั่นหนึ่ง นี่คือที่ขันเนี่ยตัวมันเป็นได้ตัวตาเนี่ย
อ่าให้ใส่เทียนด้วยนะครับ
เข้ากันนะ
เอาข้าวกันก็คือคือข้าวขวัญเองนะฮะอันนี้คือเป็นมัคคนายกนะครับเป็นผู้ชี้ทางนะว่าทำทำแบบนั้นทางนี้นะครับ แล้วก็จะมีเงินเก่าที่ว่านะครับเงินเก่านี่คือถ้าไปแลก เงินไทยนะตัวหนึ่งก็เกือบสามร้อยบาทไทยนะครับ
เมื่อก็มียามลันเดียว
อ๋อเนี่ย
เมื่อ เก็บขึ้นมา
มัคคนายกบอกว่าขึ้นไปขึ้นไปได้แล้วอย่างนี้นะครับ
อัน ขันสว่างไปหมด
เป็นสิริมงคลแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
เมื่อปลาแล้ว
อันนี้อยู่ที่บ้านน้ำนะครับเอิ่งกระทายนครเชียงตุงรัฐฉานนะครับ รัฐฉานนะครับอยู่เชียงตุงรัฐฉานนะครับ เนี่ยเขาก็กำลังจะไปเอาข้าวนะครับเห็นไหม อ่าก็จะไปเอาข้าวแล้วทีนี้จะจะไปเอาข้าวแล้วก็น้ำนะครับแล้วก็ไปตักบาตรพระนะครับไม่ใช่พระที่เป็นสามเณรพระเณรนะครับคือพระพุทธรูปนะครับเออข้าวใหม่ๆต้องข้าวใหม่ๆยังไม่เคยผ่านการกินนะครับนึ่งใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ อันนี้คือทำบุญบ้านนะครับเนื่องจากเป็นวันดีเนาะ วันดีก็เลยต้องขึ้นบ้านก่อนนะครับ
นะมาเก็บมือ
อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นแม่เฒ่านะแม่เฒ่าก็ มาอยู่ตรงนี้
อันนั้นคู่มาเมื่อเอาอันนั้นไปอันขวัญมา
นะ พ่อเฒ่าตรงนี้
อันเอาขันสวัสดิ์
นะครับข้าวมาแล้วนะครับอันนี้ข้าวก็จะเอาไปถวายพระพุทธรูป
เมื่อเมื่อ เอาเอาไปเข้ามา
อ่า
เอามาคู่มาคู่มา
เห็นไหม
เออเก็บขึ้นมาเลยไปจุดตัวอย่างขึ้นมา
เจ้าของบ้านก็จะมีดาบนะครับป้องกันอาวุธสิ่งไม่ดีไม่ร้ายสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายแล้วก็เก็บปัจจัยนะครับอันนี้เป็นขวัญถุงนะครับเป็นขวัญบ้านใหม่นะครับ มีแบงค์ห้าพันแบงค์พันแล้วก็มีเหรียญเงินเก่านะครับ อ่านี่พอเท่าก็จะเก็บแล้วนะครับ <coughs> นะครับ อันนี้ในขณะที่เขาทำบ้านอยู่เขาไม่มีบ้านให้อยู่นะครับเขาก็จะมาทำกระท่อมอยู่ตรงนี้นะครับทำกระท่อมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ ครับทำตรงนี้เลย นะครับทำกระท่อมอยู่ตรงนี้แล้วก็ ตรงนั้นก็จะทำโรงครัวนะครับทำกับข้าวอะไรเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีแขกมานะครับ ทำบุญนี่ทำสองวันนะครับก็คือเมื่อวานเมื่อวานนี้ก็ทำถึงตอนกลางคืนนะครับมีเลี้ยง ผู้มาร่วมงานญาติพี่น้องอะไรทั้งหลายนะครับ นี่เป็นบ้านเนาะ เนี่ยวิวรอบๆของบ้านก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นไม้เป็นอิฐเป็นอะไรเตรียมเอาไว้ก่อนะครับกำพงกำแพงอะไรมีมุงมีไม้มีฟืนมีนั้นเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้เราจะไปดูเนาะ อันนี้ก็เป็นโรงครัวนะครับ ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะบ้านยังทำไม่เสร็จแต่ว่าเนื่องจากเป็นวันดีนะจึงต้องทำพิธี ขึ้นบ้านก่อนนะไปนอนถ้าหากว่า ถ้าหากยังไม่มีการทำบุญบ้านอะไรเนี่ยเขาจะไม่นอนครับ เจ้าของบ้านอะไรยังจะไม่นอนเนาะ คือนอนก็นอนเฝ้าของอะไรแบบไม่เป็นทางการนะครับ เนี่ยครับ พิธีนี้ตรงนี้
ก็ไม่อยู่แค่เขินของเขาเลยก็ไม่
นั่นก็เป็น แท่นองค์พระนะครับ แท่นองค์พระ ข้างบนเนี่ย ที่เชียงตุงตอนนี้น่าสงสารมากนะครับ ไฟฟ้าดับนะครับ ไฟฟ้าดับตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่มาเลยนะครับ
ใหญ่นะนี่เนาะเอากระตังนาไอ้พอ
ไอ้นั่นเป็นเทียน
เขาได้
สิบชาตานะครับสิบชาตาต่ออายุนะให้อายุยืนยาวเนาะ เออนะครับ
ที่แต่เขาจะดูปีเขาเออดูปีเขาใช้นะ เขาใช้กันเราก็ยันเขินของเขาเรียบ
เทียนแล้วก็นั้นก็มีการจุดธูปจุดเทียน อืมแล้วก็มีองค์พระมี
ไอ้โสเราเปลี่ยนนู่นนี่ไหน
มีดอกมะระ
แบบนี้
อันอยู่อันอยู่
แล้วก็จะมี นี่
ช่วยเอาช่วยเอา
นะครับเดี๋ยวจะมีการทำบุญบ้านต่อแล้วนะครับ
ช่วยว่าเขาตอนนี้ช่วยว่า
อันนี้ก็เป็นข้าวเป็นนั่นเป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นขตุมหยกนะครับ
ไม่
เอาไว้ให้ผีนะครับ เอาไว้แค่แก่พวกผีสัมภเวสีนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่เป็นปัจจงปัจจัยเนาะ
เตียนนี่ยังยาวถึงจะยาวฮะเนี่ยยาวเตียนนี่
อืม
เตียนนี่ใส่เขายาวเยอะ
ผมอยากจะ
อันนี้เดี๋ยวจะทำ
อันกล้วยมันมีกะกล้วยมันนะหนูกล้วยมันนะ
สวด มังคละต่อนะครับ
หนูกวยมดมาเย้า
ก็จะมีเยอะแยะมากมายมีทั้งเทียนมีทั้ง
ไอ้ใจเอ้ย ไอ้ใจหนูกล้วยน้องเดี๋ยวเอาหนูกล้วยมาเนาะ
ดอกมงดอกไม้แล้วก็มี มีข้าวมันเขาควาย เนี่ย มันคือข้าวแล้วก็พร้อมกับถั่วลิสงแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง อยู่ข้างในนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเอาห้อยอย่างนี้ ก็จะเอาแขวนไว้อย่างนี้นะครับอย่างนี้ นะ มัคคนายกก็เป็นผู้ทำเนาะจัดทำ พี่น้องอย่างนี้
อันโจเป็นฝากน้อยนะ
ที่เพิ่งผมมีกะ
ที่เครื่องไม่มี
มีให้
ข้างในนี้ก็ ยังยังไม่ได้เข้านอนเป็นทางการอันนี้ก็ไว้ อ่า อันนี้เอาไว้ให้พระนะ เพราะว่าเชียงตุงไม่เหมือนที่ไทยเนาะนี่ให้พระนะครับนิมนต์พระมาสวดนะครับสวดแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยสวดถึงอ่า โอ้ยถึงประมาณทุ่มสองสองทุ่มกว่าๆสามทุ่มอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ตอนเช้าเช้าประมาณ ตีสี่ตีสี่ประมาณตีสี่กว่าๆเงี้ยก็มีสวดนะเพราะฉะนั้นจึงถ้าจะให้พระกลับไปนอนที่วัดแล้วกลับมาเนี่ยถ้าอยู่ไกลก็ไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นจึงเตรียมที่นอนเอาไว้อย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือรีบๆออกไปยังไม่ได้เก็บที่นงที่นอนอะไรนะครับ นะเพราะว่าจะกลับเข้ามาพักผ่อนนะรอเมื่อกี้สวดเสร็จแล้วนะครับ สวดเสร็จไป นะเพิ่งสวดเสร็จไปแล้วก็ทีนี้ก็ต้องรอทำจัดพิธีอะไร
เอา เอาหอยเอาหอยรอโจเนี่ยเนาะ
ยังไม่เสร็จนะ นี่นะครับเห็นไหม
เออใจเออผมช่วยอยู่นะ
เห็นไหม
อันอันนี้เกณฑ์มันก็ยายเอากะ
เนี่ยเนี่ย
นี่ครับ
เนี่ย
ต้องจัดเตรียมนะถามว่าทำไมต้องมีอย่างนี้ก็มันเป็นประเพณีมันต้องมีอย่างนี้นะครับถ้าไม่มีไม่ได้เทียนก็ดึงร้อยร้อยร้อยคู่อะไรอย่างเงี้ย มีแล้วก็ต้องมีอันนั้นด้วยเป็นไฟบังคับเลยนะครับ
เอ้า
เป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นอะไร ทำอะไรก่อนสักถอมในมาล่อ
เอาหรอนั่น เอ้
เอาใหม่สักถอมในหน่อย
ขอใหม่เอาใหม่มาขนาดนั้น
อัน อันนั้นเนาะไม่นั่นเนาะใส่ใบผมมีดิเนาะ
ในห้องนี้ก็
มีจังฮะ
<laughs> ยังมีนะครับเป็นอของพวกนี้จะเป็น เป็นแขกเป็นญาติพี่น้องอะไรทั้งหลายเอามา เอามามอบให้แก่เจ้าภาพนะครับมอบให้แก่เจ้าภาพเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะจำเอาไว้ว่าญาติพี่น้องคนไหนเพื่อนสาธมิกคนไหนเอาของอะไรมาเอาปัจจัยอะไรมาร่วมบ้างถ้าเขามีการทำบุญบ้านหรือมีงานมีอะไรนะเราก็จะซื้อแบบเนี้ยไปคืนเขานะครับก็คล้ายๆแบบเอาแรงกันอ่ะเขาซื้อน้ำน้ำส้มมาใช่ไหม พอเขามีงานมาเราก็ซื้อน้ำส้มเนี่ย ไปให้เขาคืนด้วยไปมอบให้เขานะครับเป็นเป็นเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับ เนี่ยก็เป็นบ้านเนาะยังไม่มีเพดงเพดานอะไรยังไม่มีนะสีก็ยังไม่ได้ทานะเนื่องจากเป็นวันดีก็เลยทำบุญเฉยๆนะครับ นี่ครับนี่ก็จะมี พิธีเนาะจะมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ นี่ก็จะทำพิธีต่อแล้วนะครับเมื่อคืนหนึ่ง ก็สวดไปแล้วตอนช่วงเช้าเช้าตีสี่กว่าๆก็สวดไปแล้วตอนนี้ก็กำลังจะทำพิธีต่อนะครับ นี่เป็นพิธีสงฆ์แบบเชียงตุง ล้านนานะครับ
บามาเตนะลาคิตาปามิ
อามาพันต
สิรินาชุกติยันติสิเรนะโภคสัมปทาสิรินานิโพติยติลาสมาสีลวิทุธรรมังอาบามาตินะสัมวดิตายาวนิตังนิปานาปาลามสุขัง
ิ
ยิ้มมาปางคุณคาผล
ตาที่มีหมากตากวยหากเปียว
ตอนนี้กำลัง
เอคาเร
ปัน
แสดงพระธรรม
วัน
ก็เจ้า
เทศนาแบบ
นี้กาจะมา
สมนา
เชียงตุง
กายเอากำ
เรที่ตัวอันเบาอยากข้าวของหากเดือตา
เท่ากาวันปันคำร้อยคายิงคาใจร้อยคายิงร้อย
ก็เจ้าในภาริยาเมมิ่งแก้วแปดหมื่นสี่พันนางผ่านแถวดีงามมีปาริวานตั้งได้หลักนางนาซาน้องหากมาหล่อมาเรียง
สร้างร้อยมากามาร้อยวัวร้อยกายร้อยร้อยก็ร้อยเอี่ยม กาโบ งูสุภาก็ร้อยตัวได้อันบาแก้วมานีโจแห่งพญาจักรวรรดินั้นมีสำใน
มาพออันหนึ่งก็เจ้าได้ลูกยิ่งใจ
อันว่าลูกเปิ
ลูกยินลูกกายปากการบอกถึงบามีวาตางามนาตุสิ่งหนุ่มน้อยยินเลือสาว
อันว่าพญางูเผิงตัวนี้ก็สักเกสนาธรรมอันเป็นความ
หน้าตาเป้าอยู่ยอดเยี่ยมเป็นหลังโพสั่งแก้มปีตาละนามีแปดหมื่นสี่พันนางหนุ่มน้อยปากก็อยู่เต็มเดิน
เข้าสู่นิพพานนั่นเดียเหตุดังอันจึงว่าพระสูตรก่อแก้วมณีโจมอันเดีย วาจานางสุตวาราชาอันพญาได้ยินเดียวก็พิจารณาทั้งเพียงที่เบาสงสัยจาเล
อันหนึ่งภาษาตาสีกายิงใต้เต็งใต้ก็มีแปดหมื่นสี่พันนางอะไรเป็นพระนิพพาน
กันว่าได้อยู่กินกับเย็นเจ้า
ก็รวยพระลานในบูตาสาขาน้อมใบฟ้ากอดด้วยเงินคำแก้วแหวนตั้งแสนสิ่งตั้งมามิ่งโบควาย
อิมมีตาก็หาสุกาสิใจมากนักเลก็จึงยอมนำไปสู่สุคติเมืองพระเนนิพพานเจ้าเจไอ
ล้วนเป็นลายความกูมีหนังตีหนังอยู่
พยาก็มาผ่านสันนี้เดียวก็โพธิญาณ
ตาม
อุปตถาคตา
อุปตาโมรัตนา
ในกา
เอุปะตุสันโตเมนาวยทกาเล
สาวัตถีนี่เดีย อาติตังดุติโกสุมาณาพมมาโนปินิโกราชา
มาคายโย ลายโยมา
อันว่าพยาโพธิสัตว์เจ้าพญานุนั้น
สันจาเต สุ อุปสวา
เทศนาธรรมสั่งสอนสู่มวลเทวราทั้งหลายผู้ใดตัง
วารา นิพุทาตายังสังกยถา
ในสมณพราหมณ์
กายกติยังอิมินาสตามากตังตาเนสัตตังอุทิชาภะกยายัง พยานาวะหะโทโกโตตังเตนะสติเวตเยปะตสติสองนาทีมีตนบาติตนะสัน
เพราะฉะนั้นก็ขอ ลาไปด้วยภาพนี้นะครับก็ขอเจริญสุขเจริญพรเนาะ